เมฆบอกกูหายไปเลย
เฮ้ยอย่าพึ่งดิอะไรของเองวะ
เขาเหี้ยๆแบบเหมือนเราจำลองนรกไว้เลยอะ
ตอบโบ๊ะบะโบ๊ะบะวิตก
งานตามหาค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการส่งคลิปเข้าประกวดงาน Young Man Can Stand Up สาม แต่ปีนี้พิเศษครับ เรามีการเปลี่ยนชื่อเป็น Young Human Can Stand Up เพราะว่าเปิดโอกาสให้กับทุกเพศทุกวัยได้มาร่วมการประกวดในครั้งนี้ครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ครับ งานนี้คืองานประกวด Stand Up Comedy ซึ่งเราจะเฟ้นหา comedian หน้าใหม่ครับ เข้ามาอยู่ในสังกัดยืนเดี่ยว กติกาข้อแรกให้คุณเลือก topic จาก สี่ topic นี้มาเล่าในคลิป หนึ่ง. ไทยนี้รักตลกก็จะเป็นเรื่องราวความตลก ซึ่งมีเอกลักษณ์ความเป็นไทยอยู่ในนั้น สอง. โดดเดี่ยวเดียวดาย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องตลก lonely ของตัวเองนะครับ เลือกมาได้เลยว่าคุณอยากเล่าเรื่องของตัวเองเรื่องไหน เรื่องที่สาม บ้านเกิดเมืองนอก อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นถิ่นที่อยู่ของตัวเอง หรือว่าคุณไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศ เรื่องราวประสบการณ์ต่างๆ สามารถเล่าได้ครับ ข้อสุดท้ายข้อสี่ เล่าเสรี เล่าเรื่องอะไรก็ได้ ใครอยากเล่าเรื่องอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สามเรื่องนั้นก็เลือกเป็น topic นี้ครับ คนที่จะส่งเข้าประกวดต้องระบุด้วยว่าคุณจะเล่า topic อะไร กติกาข้อที่สอง อัดคลิปแนวตั้งความยาวไม่เกิน ห้าถึงเจ็ด นาที ย้ำนะครับ แนวตั้ง ถ้าแนวนอนนี้อาจจะหลับได้ น่านไปไง เรื่องต่อไป การบันทึกเนี่ย เรื่องภาพกับเสียง คุณภาพต้องดี ดียังไงเหรอ ภาพก็ต้องเห็นหน้า เห็นตัวชัด เสียงก็ถ้าไม่มีไมค์ไวเลสหรือเครื่องแบบขยายเสียง คุณก็ต้องแน่ใจก่อนว่ามุกหรือเรื่องเล่าที่คุณเล่าผ่านคลิปนี้มา เสียงมันต้องชัดเจนทุกมุก บอกเลยว่ามันสำคัญมาก พวก dynamic แบบเบาๆเบาๆแบบวันนั้นนะผมไป เฮ้ย เนี่ยอยู่ดีมาเสียงดัง คุณต้องได้ยินให้มันชัดเจน ภาพนอกจากตัวเราจะชัดเจนเนี่ย ด้านหลังมันต้องเป็นแบบอะไรที่แบบเคลียร์ จะเป็นสีก็ได้ นี่ หรือพื้นหลังจะเป็นขาวๆ พื้นห้องเนี่ย ถ่ายในห้องธรรมดาธรรมดาได้เลย ถือว่าเคลียร์ เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย ถือว่าไม่เคลียร์ เดินไปเดินมาเนี่ย เราไม่เด่นแหละ เนี่ย ไปเด่นทางข้างหลังหมดอะ พวกมึงเคลียร์กับกูก่อนดีกว่า นี่ ต้องอย่างนี้ นี่ เคลียร์อย่างนี้เลย อีกเรื่องนึงครับ สำคัญเช่นกัน คลิปที่คุณส่งมาเนี่ย ห้ามผ่านการตัดต่อมา สักวินาทีเดียวก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าการเล่น stand up comedy เนี่ย มันคือการเล่นสดๆ ห้ามตัดต่อ ห้ามใส่เอฟเฟกต์เสียง แบบว่าเล่นมุก เฮ้ย ไวพัดไปแต่พื้นถึงป้าถึงปุ๊เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียงมาอย่างเงี้ย ไม่ได้ แต่ถ้าคุณทำเสียงอะได้แบบไวพัดไปแต่พื้นแฮ่อ่า อันนี้ได้ กติกาข้อที่สาม เมื่อคุณอัดคลิปของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวนะ ไม่งั้นคุณก็ไม่ได้มาที่นี่ คุณก็เอาคลิปนั้นนะอัปโหลดไปใน YouTube อัปโหลดเสร็จปุ๊บตั้งเป็นสาธารณะ แล้วก็ตั้งชื่อคลิปด้วยนะ เริ่มต้นจากชื่อ เอ เค เอ ของคุณเสร็จปุ๊บต่อท้ายด้วยคำว่า Young Human Can Stand Up ยืนเดี่ยว อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูเป็นตัวอย่างได้เลย กติกาข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายครับ ข้อนี้สำคัญสุด คุณต้องเข้าไปกรอกข้อมูลใน Google Form ครับ ใส่ให้มันครบถ้วนเลยนะ สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณเอาลิงก์ของคลิปคุณเนี่ยใส่เข้าไปในนั้นด้วย แล้วก็ส่งมา แต่อย่าส่งเกินวันที่ แปด เมษายนนะ แล้วก่อนส่งนะ คุณต้องตรวจเช็คข้อมูลให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจเองเลย เพราะว่าไม่มีใครทำความเข้าใจให้คุณหรอก ตรวจเสร็จเรียบร้อยส่งมาให้เราเลย เราอยากดู เนี่ยส่งมาตอนนี้เลย อยากดูอยากฮาแล้ว แล้วเจอกัน Young Human Can Stand Up สาม มาปลดปล่อยเรื่องตลกให้โลกขัน เนี่ยขันปะล่ะ พอแล้วมั้ง